วันนี้วันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม 2564 นอนพักรักษาอาการจากการป่วยเป็นโควิด -19 มาวันที่ 6 แล้วนะ อยู่ที่โรงพยาบาลสนาม บุษราคัม เมืองทองธานี อยู่มา 6 วันแล้วก็ยังไม่ได้รักษาอาการอย่างอื่นเลย นอกจากยา 2 ตัวนี้นะคะ ยาแก้ปวดซาร่า แล้วก็ยาภูมิแพ้เม็ดเหลืองๆนะคะ 2 อย่างนี้ที่หมอให้มา คุณหมอบอกว่าสุขภาพแข็งแรง รอดูอาการ 14 วันก็ได้ออก รู้สึกว่าตัวเองโชคดี ก็ต้องขอบคุณนะ ผลิตภัณฑ์ที่พกมานะคะ ทุกอย่างเลยของแม่มดออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโกโก้แม่มด กาแฟแม่มด แล้วก็ไฟเบอร์แม่มด รวมทั้งสกินแคร์ น่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้แหละ เพราะว่าแม่มดแล้วก็กาแฟโกโก้ของเราเนี่ยสามารถปรับภูมิคุ้มกันได้ สร้างภูมิคุ้มกันได้ ทำให้เราแข็งแรงโดยไม่ต้องรักษาอะไรมากมายเนาะ เชื้อไม่รุนแรงนะคะ ก็รอให้ครบ 14 วันก็ออกไปได้ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆจากแม่มดออนไลน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย เมืองทองบุษราคัม กลับบ้านแล้วนะ อยู่ 14 วันเป๊ะพอดีเลย หายแล้ว